เมื่อถึงวัน เวลา คราฟ้าเปลี่ยน การเกษียณเวียนมา น่าใจหาย ต้องอำลาจากกันพลันเสียดาย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง คุณความดีที่ประจักษ์คือหลักฐาน ตรากตำงานด้วยสัตย์ซื่อสื่อประสงค์ พัฒนาการศึกษาได้ยืนยง เกียรติดำรงคงอยู่คู่ความดี นับจากนี้ต่อไปท่านได้พัก เป็นเสาหลักให้ลูกหลานผ่านวิถี เป็นมิ่งขวัญศิษยาเอื้ออารี เป็นล่มโพนับแต่นี้ไปนิรันดร์ ขออัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกทิศา ขอองค์เทพเทวามาห่มขวัญ ให้ทุกท่านไร้โรคโชคอนันต์ ทุกคืนวันบุญรักษาผาสุขเทอญในปี 2563 โรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์มีข้าราชการครูที่เกษียณอายุราชการจำนวน 12 ท่าน ดังนี้ คุณครูสุพจน์ กฤษสุวรรณ ครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา เกิดเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2502 สำเร็จการศึกษาการศึกษาบัณฑิต สาขาพละศึกษา จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น สมรสกับนางทวีสิน กฤษสุวรรณ เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม 2522 ในตำแหน่งครูสองระดับสองที่โรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์จังหวัดนครราชสีมา รวมอายุราชการ 41 ปี 4 เดือน คุณครูนิตยา วงพวงเพชร ครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ เกิดเมื่อวันที่ 4 เมษายน 2503 ที่จังหวัดลพบุรี สำเร็จการศึกษาครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกนาฏศิลป์ จากวิทยาลัยครูสวนสุนันทา สมรสกับนายวัฒนาวงพวงเพชร มีบุตรธิดารวม2 คน เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2523 ในตำแหน่งครูสอง ที่โรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์ จังหวัดนครราชสีมา รวมอายุราชการ 40 ปี คุณครูอภิรดีจันหอม ครูชำนาญการพิเศษ งานแนะแนว เกิดเมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2503 ที่อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา สำเร็จการศึกษา วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการวิจัยพฤติกรรมศาสตร์ประยุกต์ จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม 2526 ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 ที่โรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์ จังหวัดนครราชสีมา รวมอายุราชการ 37 ปี คุณครูภาพร การหัด ครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ เกิดเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2503 ที่อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา สำเร็จการศึกษา ศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาเศรษฐศาสตร์สหกรณ์ จากวิทยาลัยครูนครราชสีมา เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม 2525 ตำแหน่งครูสอง ที่โรงเรียนปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา และย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2527 รวมอายุราชการ 38 ปี 8 เดือน คุณครูสำเริง ม่วงเอี่ยม ครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา เกิดเมื่อวันที่ 23 พฤศจิกายน 2502 ที่จังหวัดนครราชสีมา สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาสุขศึกษา จากวิทยาลัยครูนครราชสีมา สมรสกับนางมนทิราม่วงเอี่ยม มีบุตรธิดารวม2 คน เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม 2523 ที่โรงเรียนประทาย จังหวัดนครราชสีมา และย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์เมื่อปี 2526 รวมอายุราชการ 40 ปี คุณครูมิ่งกมล ราชู ครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา เกิดเมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม 2503 ที่อำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี สำเร็จการศึกษา การศึกษาบัณฑิต สาขาสุขศึกษา จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร สมรสกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ธวัช ราชู มีบุตรธิดารวม2 คน เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2526 ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ที่โรงเรียนบ้านท่าลาดประชานุเคราะห์ อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมา และย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2529 รวมอายุราชการ 37 ปี คุณครูศรีรัตน์ กิจวัน ครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ เกิดเมื่อวันที่ 9 มีนาคม 2503 ที่จังหวัดนครราชสีมา สำเร็จการศึกษา บริหารธุรกิจบัณฑิต สาขาวิทยาการจัดการ จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช สมรสกับนายจรัญ กิจวัน มีบุตร2 คน เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2524 ในตำแหน่งครูสองที่โรงเรียนโนนไทยครุอุปถัมภ์ จังหวัดนครราชสีมา และย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2536 รวมอายุราชการ 39 ปี คุณครูพันนีจำปาโพ ครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนา และวัฒนธรรม เกิดเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม 2503 ที่จังหวัดนครราชสีมา สำเร็จการศึกษา ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกสังคมศึกษา จากวิทยาลัยครูนครราชสีมา สมรสกับดร.บุญส่ง จำปาโพ มีบุตร3 คน เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2525 ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 ที่โรงเรียนสตรีชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ รวมอายุราชการ 39 ปี คุณครูเจษฎีแดงน้อย ครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ เกิดเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2503 ที่อำเภอตาคลี จังหวัดนครสวรรค์ สำเร็จการศึกษา ครุศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกภาษาอังกฤษ จากวิทยาลัยครูนครราชสีมา มีธิดา1 คน เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม 2526 ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 ที่โรงเรียนมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร และย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์เมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม 2532 รวมอายุราชการ 37 ปี 4 เดือน คุณครูปานี เดชบุญ ครูชำนาญการพิเศษ งานแนะแนว เกิดเมื่อวันที่ 20 มกราคม 2503 ที่อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช สำเร็จการศึกษา ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการแนะแนว จากมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช สมรสกับนายบุญธรรมเดชบุญ มีธิดา1 คน เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม 2526 ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 ที่โรงเรียนพิปูนสังครักษ์ประชาอุทิศ จังหวัดนครศรีธรรมราช และย้ายมาปฏิบัติหน้าที่ที่โรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2533 รวมอายุราชการ 37 ปี คุณครูบุญชัย ศรีปิยพันธ์ ครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ เกิดเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม 2502 ที่อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา สำเร็จการศึกษาครุศาสตร์บัณฑิตจากวิทยาลัยครูนครราชสีมา สมรสกับนางสุภาพศรีปิยพันธ์ มีบุตรธิดารวม3คน เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2530 ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 ที่โรงเรียนป่าโมกวิทยาภูมิ จังหวัดอ่างทอง รวมอายุราชการ 33 ปี 4 เดือน คุณครูประภาดาศรีสุวรรณ ครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ เกิดเมื่อวันที่ 10 ตุลาคม 2502 ที่อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา สำเร็จการศึกษา ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง สมรสกับนายประชาศรีสุวรรณ มีบุตรธิดารวม2คน เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม 2536 ในตำแหน่งครูสอง โรงเรียนศรีดาวิทยา จังหวัดนครราชสีมา รวมอายุราชการ 26 ปี 11 เดือน
ครับในปีงบประมาณ 2563 ทางโรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์ มีข้าราชการครู เกษียณอายุราชการ จำนวนทั้งหมด 12 ท่าน นะถือว่าเป็น บุคลากรที่มีจำนวนมาก นะครับ ทั้ง 12 ท่านนี้เป็นบุคคลที่มีคุณค่าทางการศึกษาในการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์ อย่างมากมาย ที่ได้จัดการเรียนการสอน ได้ดูแลลูกศิษย์ได้ดูแล ชุมชน นะครับเป็นคุณประโยชน์นานับประการ หาที่เปรียบไม่ได้ นะครับที่ทั้ง 12 ท่าน พอมาถึงอายุ 60 ปี ก็ถือว่าเป็น ระเบียบของทางราชการที่จะต้องมีการเกษียณอายุในอายุ 60 ปี ทั้ง 12 ท่านนี้ถือว่าเป็นบุคคลที่ สร้างคุณประโยชน์สร้างวัฒนธรรมองค์กรให้กับโรงเรียน บุญเหลือวิทยานุสรณ์ได้เป็นอย่างดี สืบทอดต่อให้ถึงกับคณะคุณครู ได้ปฏิบัติหน้าที่ สืบทอดเจตนารมณ์ของ ผู้เกษียณอายุทั้ง 12 ท่านต่อไป ไม่ว่าจะเป็น ประเด็นเรื่องของการเรียนการสอน ซึ่งทั้ง 12 ท่านที่เกษียณอายุราชการนี้ได้ปฏิบัติหน้าที่ได้เป็นอย่างดียิ่ง ทั้งหน้าที่พิเศษการงานต่างๆที่ทางโรงเรียนได้มอบหมายให้ ทั้ง 12 ท่านที่เกษียณอายุราชการก็ปฏิบัติหน้าที่ ได้เป็นตัวอย่างที่ดีแล้วก็ได้อย่างมีคุณค่านะครับสร้างวัฒนธรรมองค์กรได้เป็นอย่างดียิ่ง นะครับสิ่งต่างๆอันนี้ทางโรงเรียนบุญเหลือวิทยานุสรณ์ทางคณะผู้บริหารคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียนและนักเรียนต้องขอขอบคุณ นะครับทางคุณครู ที่เกษียณอายุราชการทั้ง 12 ท่าน และขอให้ท่านได้ดูแลสุขภาพร่างกายให้สมบูรณ์แข็งแรงเป็นที่พึ่งเป็นที่ปรึกษาของโรงเรียนตลอดไปครับ
กราบลาแล้ว โอ้มันเหลือ กระซิบเครือ ลำลาแล้วเอ่ยลาแล้ว ถิ่นที่เคยสุขนักเอ่ยเนื้อเปรยเปรียบปรานลาเพื่อนที่รักนะ ขอลาก่อนพ้องครูอาจารย์กราบลา โอถิ่นสถานสำราญรื่นรม โอถิ่นนี้ ที่หล่อหลอมประนบน้อมเกล้ากล่อมนิยม ประดับความเด่นงามสม ด้วยวิชา ปัญญาเพียบพูนจำหลักจารึกไว้ ความรักใคร ฝังใจไม่สูญจำร่างถิ่นเคยเกื้อกูลแสนาดูลอาวรณ์ กราบลาแล้ว โอ้บุญเหลือ กระซิบเครือลำลาแล้วเอ่ย ลาแล้ว ถิ่นที่เคย สุขนักเอ่ยเนื้อเปรยเปรียบปราน ลาเพื่อนที่รักนะ ขอลาก่อนของครูอาจารย์ กราบลา โอถิ่นสถานสำราญรื่นรม โอถิ่นนี้ที่หล่อหลอมประนดน้อมเกล้ากล่อมนิยม ประดับความเด่นงามสม ด้วยวิชา ปัญญาเพียพูนจำหลักจารึกไว้ ความรักใคร ฝังใจไม่สูญ จำร้างถิ่นเคยเกื้อกูลแสนอาดูรอาวรณ์ จำร้างถิ่นเคยเกื้อกูลแสนอาดูร อาวรณ์